เมนูพล่า ท้องหนังปลาแซลมอน นี่หนังปลาแซลมอนนะจ๊ะ ต้นหอม ชีฝรั่งตะไคร้พริกใบมะกรูด หัวหอมแดง ชะหั่น ท้องปลาแซลมอน พล่า ท้องปลาแซลมอน ชูรส แล้วก็จะมาทำน้ำผ้ากัน น้ำตาลหน่อยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่คนชอบ เปรี้ยวหวานมันเค็ม น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำดีดี ใส่ไปหนึ่งลูก นี่เราก็จะมาใส่เครื่อง ใส่หอมแดง ใส่ใบมะกรูด ใส่พริก ใส่ ตะไคร้ลงไปเลย ต้นหอมผักชีฝรั่ง ทำแบบบ้านๆ นี่เราก็ใส่ท้องปลาแซลมอนลงไปเลย พอคนแค่นี้พอ แล้วเราก็จะมาลงจานกันเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็เอาปลากรอบหนัง ทอด ปลาแซลมอน โอ้โหกรอบ เสร็จแล้วจ้ะ ท้องปลาแซลมอนผ้า กับ หนังทอดกรอบ ปลาแซลมอน